สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันต่อเลยค่ะ มาเลขลับ เลขลับปล่อยแล้ว เอกสารลับ สิบหก ตุลา ใบเป็นใบกระดาษเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเจ๊แดงให้ท่านผู้ชมเบิง เข้ามาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามกดไลค์สิเห็นเจ๊แดงทาง YouTube นะคะ อ่าเบอร์ติดต่อเจ๊แดงกับศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม เก้า แปด เก้า เจ็ด แปดนะคะ เบอร์ติดต่อเจ๊แดงผู้ใดสิติดต่อมา แต่ว่าธุระอย่าฝ่าโทรมาเด้อกันบ่ติดกันบ่ดันกันโทรหาแอดมิน ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปดได้นะคะเนาะ ติดเบอร์ติดต่อเจ๊แดงจะเก็บเบอร์ลงเครื่องทักไลน์กับศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง เก้า แปด เก้า เจ็ด แปดนะคะเนาะ เบอร์เจ๊แดงผู้ใดสิให้แนวทางหรือโทรมาธุระธุรีอิหยังอยากพูดคุยตอนนี้มาถึงกรุงเทพแล้วนะคะ ถึงกรุงเทพตีหนึ่งนะคะรถติดฝนมาถึงน้ำท่วมเต็มถนนน้ำเปียกน้ำแฉะเออเป็นนั่นอยู่กรุงเทพไหม ตามทางอ่ะ เนาะอยู่กรุงเทพ น้ำเต็ม ฝนตกเนาะ บ้านเฮานี่หนาวแล้วบ่ตกแล้วบ่มีวี่แววว่าจะตกเนาะค่ะถ้าบ่ตกช่วงออกพรรษาเนี่ย เลข กระดาษ ห้ามเผยแพร่เด็ดขาดเอกสารลับสิบหกตุลาเอามาฝากแชร์สนั่นในกลุ่มนะคะเนาะถ้าถูกมาเร็วยังบ่เห็นมากค่ะถ้ามาเร็วมากก็สินำมาบอกมาเร็วถูกบ่ มาเร็วมาวิ่งเออมีหลายรายการเนาะแต่ก็บ่อยากนำมาเว้าปานใดมันหวยในกระดาษใบเดียวเนาะ ก็เข้าไปรอในกลุ่มค่ะกลุ่มเดี๋ยวเจ๊แดงขึ้นกลุ่มให้ ไอ ดี ถ้านั่นก็เข้าไปทักศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สาม เก้า สอง เก้า แปด เก้า เจ็ด แปดนี่ล่ะเข้าไปบอกว่าอยากเข้ากลุ่มเดี๋ยวเจ๊แดงดึงเข้าให้เนาะแต่ว่า ไอ ดี ไลน์ เออก็ กดเข้าไปผู้ใดเข้าเป็นเนาะเออผู้เขาบ่เป็นผู้นั่นก็เข้าให้อีพ่ออีแม่เฮาแน่เนาะพ่อแม่เฮาเข้าบ่เป็น สูๆมาเข้ากลุ่มให้แน่นี่ ไอ ดี ไลน์ อยู่นี่ว่าซั่น เออแคปก่อนเข้ามาเนาะ ก็ นำเสนอเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ มีเลข มีเลขมหัศจรรย์ล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียวค่ะจับคู่ให้มาพร้อมเนาะ หลักสิบหลักร้อยเนาะเดี๋ยวเจ๊แดงขึ้นให้หน้าจอก็แล้วกันบ่ได้เอากระดาษมานำเดี๋ยวสิขึ้นให้หน้าจอเนาะค่ะ ขึ้นให้หน้าจอเลยเนาะ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามสั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอบ่มีแนวสิเว้าสิว่าก็โฆษณาขายครีมนั่นล่ะค่ะเนาะ อื ครีมนี้ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่เนาะ เออเป็นสินค้าขายดีแล้วบอกต่อไม่ได้ขายว่าขายต่อเจ๊แดงเด้อเจ้าสิได้เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเท่านี้ว่าไม่มีค่ะไม่มีอย่างนั้นเนาะมีแต่เอามาขายเองกันเองเอามาขายตามห้างร้านตามแผงลอยตาม อันนั่นเนาะอ่า ส่วนมากสิร้านเสริมสวยกับร้านสปาร้านนี่แหละเป็นเป็นตัวแทนเอามาขายเนาะค่ะเนาะไม่ได้ว่า ต่อเด้อสิได้เท่านั้นเท่านี้เออสิแต่ต่อนี้คนคุณเอาไปขายต่อแล้ว ผู้ใดได้ขายก็สิ เปอร์เซ็นต์ตกเฮาพร้อมนี่มันมันมันไม่มีเนาะไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ อืมบ่แม่นบ่แม่นแชร์ลูกโซ่ ไม่ผิดกฎหมายเนาะ มีอย.มีหยังอย่างดีใครอยากขายก็เอามาขายได้ โดยไม่มีว่าคุณขายได้แล้วฉันได้มันไม่ใช่เนาะ อันนั้นคือแชร์ลูกโซ่คุณต้องไปหาคนขายยังเจ๊แดงไปหาคนขายนะไปหาคนขายคนขายได้เท่าไหร่ไอ้มันจะขึ้นของคุณด้วยอีหยังประมาณนี้คือโซ่ต้องหาเครือข่ายเนาะพวกหาเครือข่ายนี่มันก็มีหลายอยู่เดะ มีหลายแต่ว่าจะแบบถูกกฎหมายหรือว่า อันกฎหมายแต่ก็บ่เว้าพาดพิงดีกว่าเนาะผู้ใดก็รู้อยู่แก่ใจเจ๊แดงถึงบ่ได้ไปบอกคนอื่นไง เออ <laughs> เอาแต่เดือนจะกล่าวต่อ เอาเดือนแต่เดือนจะกล่าวต่อคนอื่นก็บ่มีเงินมีทองก็บ่ขี้คร้านไปบอกเพิ่นหลอกเพิ่นหว่านล้อมเพิ่นน่ะมันเป็นอะไรที่เจ๊แดงไม่ชอบเลยไม่ชอบหว่านล้อมคนนะ เออ หว่านล้อมแต่ในนี่ก็พอแล้วแต่ว่าการสิไปหาออกผู้นั้นผู้นี้น่ะเบิ่งสภาพเงินในกระเป๋าของเขาเขามาซื้อแล้วเขาสิได้หยังค่าขนาดเรายังไปบ่รอดเขาเจ้าสิไปรอดจั่งใดเจ๊แดงก็เลยบ่หยุดค่ะหยุดนะบ่หาบ่ทำณตรงนั้นที่จะสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นน่ะนะเออ ผู้ใด ตรงที่จะสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเจ๊แดงก็จะบ่อยากเฮ็ดเนาะ ไม่อยากจะทำไม่อยากไปคะยั้นคะยอ ไม่อยาก จะหาเฮาเอาตัวของเฮาเองให้มันรอดซะก่อน คิดว่าถ้าเฮาไปรอดเฮาจั่งบอกต่อเนาะ ก็ เอา ชื่อลูกสาว เป็นนามดีลเลอร์เฉยๆแต่ว่าตัวเจ๊แดงเป็นคนลงทุนทุกอย่างเอาสองชื่อชื่อแม่ว่าแล้ว หวังรวยเนี่ยโลภมากท่านจะอยู่แบบพอเพียงก็ดีโลภมากอยากร่ำอยากรวยอยากกินเงินเขาฟรีๆ เออโดยที่เราไม่ทำงานมันมันมันไม่ใช่เนาะเราต้องตะวันตะล่อนไปหาเฮ้ยไผสิไปหาไผแต่เจ้าของยัง อั่น ยังยังเอา ยังบ่มีรายได้นะให้มีรายได้ก่อนถ้าคุณมีอยากมีรายได้คุณต้องไปหาเอ้ยสิไปหาไผเงินเขาหายากกะด้อกะเดี้ยเนาะจะสิไปหว่านล้อมไผเท่ากับไปโกหกเขาเนาะ เอออันนี้เขามาโกหกเจ๊แดงนะเจ๊แดงก็ได้เชื่อเนาะ เขามาโกหกเนาะ เขามาโกหกถ้าไม่มาโกหกเจ๊แดง บ่เชื่อดอกแต่เจ๊แดงเป็นคนเชื่อคนง่ายอยู่แล้วเนาะ เออ ก็เลยได้ทำตรงนั้นไปก็ก็บ่ ก็บ่นั่นดอกค่ะเพราะว่า เราก็ไม่ได้เดือดร้อนเท่าไหร่เนาะ บ่เดือดร้อนเท่าใด อืม ถ้าผู้บ่มีนี่เบิดตัวคือจั่งเป็นข่าวน่ะค่ะ นะจัดการตัวเองเนาะ ก็เลยเป็นจั่งซั้น เนาะเพิ่นยืมเงินมานั่นล่ะเพราะฉะนั้นอย่าทุกอย่างอย่ายืมเงินมาอย่ายืมเพิ่นมาเล่นอย่ายืมเพิ่นมาซื้อหวยเนาะมีเท่าใดซื้อเท่านั้นบ่มีก็บ่ต้องซื้อ เนาะอดใจไว้ค่ะท่านผู้ชมบางคนเป็นหนี้เป็นสินญ้อนซื้อหวยนะ ก็ดูประมาณตัวเองก่อนเงินในกระเป๋าตัวเองก่อนมันจะเดือดร้อนตัวเองแล้วมันเป็นทุกข์เป็นบาปเนาะ พาไปเบิ่งตัวเลขแล้วก็สิขึ้น อัน หรือว่าสิคุยกันไปนำก็สิขึ้นตัวเลขมหัศจรรย์ให้นำเอาคุยกันไปพร้อม เออเว้าสู่กันฟังเนาะเพิ่นมาโก บ่เบิ่งตัวเลขไปนำเจ๊แดงเอาอันนั้นไปนำเนาะล่างอย่างเดียวเด้อค่ะล่างอย่างเดียวล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียวนะคะ ล่างอย่างเดียว หลักหน่วยศูนย์สามเจ็ดหลักสิบหกเจ็ดแปดนะคะ หกศูนย์หกสามหกเจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดเจ็ด แปดศูนย์แปดสาม แปดเจ็ดนะคะเนี่ยเจ๊แดงขึ้นหาให้หน้าจอกันแล้วกันแล้วก็จะไปเบิ่งเลข ด่วนในในคลิปเดียวกันนี่แหละค่ะ ปล่อยแล้วเอกสารลับอยู่ในนี้แหละค่ะเดี๋ยวสิขึ้นให้หน้าจอคือกันบ่ฮะ ขึ้นให้หน้าจอคือกันดีกว่าเนาะ อ่ะ เว้าสู่กันฟังแล้วขึ้นให้หน้าจอ เออ อัน เขามาเขามาละลายพฤติกรรมของเราละละบ่แม่นละลายสมองล้างสมองเราก่อนเข้าในห้องนั่นน่ะคน สองพัน คนน่ะ เขาเว้าให้หัวก็หัวเขาเว้าให้ไห้ก็ไห้โอ๊ยเขาเว้าให้ฟาดฝันโอ๊ย อั่น ฝันว่าจั่งเขาเขาไปเรียนการล้างสมองใน ในสหรัฐอเมริกาพู้นเดะเขาเจ้าไปเรียนเพิ่นบอกว่าไปเรียนกว่าจะได้วิชานี้มาสรุปแล้ววิชาคือวิชาล้างสมองเขาไปลงทุนจักล้านการที่ไปเรียนน่ะเออโค้ชของเรา บอสเราน่ะ ไปเรียนถึงอเมริกาเนาะไปจ้างเขาเรียนหลายล้านค่ะเออได้ได้วิชามารมาสอนมาละลายสมองเราเออ มาละลายเรา โอ้ยในในฮอลล์น่ะ ฝันเลิศหรูโรงแรมใหญ่เนาะ ฝันเลิศหรูสวยงามเดินพรมแดงแล้วก็มีรถอยู่ มีรถซุปเปอร์คาร์มีรถอิหยังที่เจ๊แดงถ่ายรูปลงโชว์ให้เบิ่งนั่นล่ะ จอด สามสี่ คันนะใครได้ตำแหน่งจะได้รถคันนี้ไปน่ะนะโอ้ย เออฝันแต่ว่าก็มาหาประสบการณ์ซื่อๆคิดว่ามันได้สมัครไปแล้วก็เลยมา เข้าไปละลายพฤติกรรมเขาให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเล่นหยังก็เล่น บัดนี้ ออกมาจากห้องแล้วแจ้งจ่างป่าง เออสมองแจ้งขึ้นบัดนี้ผู้ใดก็มีความหวังหลายขึ้นหาให้ได้หาให้ได้เฮาก็อื้อกูต้องเดินให้ได้อยู่ในนั้นเดินพรมแดนรับรางวัลให้ได้ว่าซั้นเดะ เออ ก็ สวยหรูเนาะ ทีนี้ก็ มามาฮอดบ้านหาสภาพความจริงเนี่ยหนึ่งกูสิไปหาไผน้อ สิไปหาผู้นั้นหาผู้นี้หาผู้นี้โอ๊ยเขาก็บ่มีเงิน โอ๊ยหาผู้นี้ผู้นั้น ส่วน มันสิขายได้บ่ เขาสิขายไสเรายังมีโอกาสได้ขายทาง YouTube นะก็เราสิมาเรามั่นใจว่าเรามีตลาด พอมาแล้วบ่ได้รับความนิยม มันแพงพร้อมเนาะยาสีฟันก็แพงเออ สองร้อยสามร้อยบาทจั่งสิได้กำไรกำไรบ่กี่บาทค่ะกำไรห้าบาทสิบบาทหนึ่งป๊าดเสียเวลาทั้งค่าส่งค่าเว้าเรา กำไรน้อยนิดเลยขายได้แต่ทุนบัดนี้มันสิได้ตรงที่นำเขาส่วนแบ่งนำเขาอืม แต่ก็บ่หลายเนาะ ก็ เอามาแจกมาจ่ายกาแฟไปทางใดทำบุญวัดใดก็ไปวัดนั้นเนาะ ยังเบิดสำหรับเม็ดฟูบ่เบิดเบิดอายุก็ทิ้งค่ะได้ทิ้งแต่เรากินกินแล้วก็ขี้คร้านกินกินบ่เบิดพอหลอดกินใหม่ใหม่แซ่บแซ่บแซ่บพอกินไปกินมามันเบื่อเนาะ เออกินไปกินมาโอ้มันก็เบื่อ มันกินแทนน่ะเขาบอกให้กินแทนน้ำอะ แล้วสุขภาพร่างกายดีดีกว่ากิน พวกอั่นบำรุงกำลังตามร้านเนาะเขาบอกว่าจั่งซั้นมากินเม็ดฟูนะ เอา จั่งซี้ล่ะเว้าสู่กันฟังค่ะ เราถูกหลอกเนาะ เจ๊แดงใจง่าย <laughs> ขอตัวลาไปก่อนนะตัวเลขก็ขึ้นให้แล้วไผอยากเข้ากลุ่มก็เข้าขึ้นให้แล้วเนาะค่ะขอท่านผู้ชมโชคดีได้ผลเป็นจั่งใดสิแจ้งให้ทราบ เออติดตามในข่าวนั่นล่ะได้ก็คือได้บ่ได้ก็คือบ่ได้บ่เป็นหยังก็มาตามที่เพิ่นแนะนำเนาะค่ะเจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ